วิธีฝากเงินเข้าบัญชีเทรดของโบรกเกอร์ FBS ผ่านธนาคารไทยด้วย QR Code
เข้าสู่ระบบบัญชี FBS ไปที่เว็บไซต์ fbs.co.th ล็อกอินด้วยอีเมลและรหัสผ่าน
ตัวอย่างหน้าเว็บไซต์หลัก FBS ให้กดเมนูล็อกอินเพื่อไปสู่หน้าเข้าสู่ระบบ
ตัวอย่างหน้าล็อกอิน ให้กรอกอีเมลและรหัสผ่าน แล้วกดเข้าสู่ระบบ กรณีเคยเชื่อมโยงบัญชีไว้กับ Facebook Google Apple ให้กดไอคอนดังกล่าวเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยครับ 2. เลือกบัญชีที่ต้องการฝากเงิน ในหน้าแดชบอร์ดให้เลือกบัญชีเทรดที่ต้องการฝากเงินเข้า กดปุ่ม ฝากเงิน ตัวอย่างหน้าแดชบอร์ด กดปุ่มตัว V เพื่อเลือกบัญชีที่ต้องการฝาก จากนั้นกดปุ่มฝากเงิน
3. เลือกช่องทาง QR Code ในหน้าช่องทางการฝากให้เลือก QR Code ตัวอย่างหน้าช่องทางการฝากเงิน ให้กดเลือกไทย QR
ระบบจะรันมาที่หน้าให้กรอกข้อมูลต่างๆ เพื่อทำการฝากเงิน คือ กรอกหมายเลขธนาคาร กดปุ่ม V เพื่อเลือกธนาคาร ใส่ชื่อเจ้าของบัญชี ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ในส่วนนี้ระบบจะขึ้นให้อัตโนมัติ เพราะยืนยันหมายเลขโทรศัพท์แล้ว ใส่จำนวนเงิน ระบบจะคำนวณยอดเป็น USD ให้โดยอัตโนมัติ กดฝากเงิน
4. ชำระเงินผ่านแอปธนาคาร เปิดแอปธนาคารในโทรศัพท์ เช่น KBank SCB กรุงไทย เลือกเมนู สแกนจ่าย แล้วสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ อาจใช้วิธีบันทึกภาพ QR Code แล้วเลือก สแกนจากแกลเลอรี่ในแอปธนาคาร ตัวอย่างหลังสแกนจ่ายแล้ว พบว่าขึ้นเข้าภายในไม่ถึงนาที พร้อมโบนัสเงินฝาก 100%เมื่อสแกนเสร็จให้กดสำเร็จ
5. รอระบบตรวจสอบ หลังจากใช้แอปสแกนจ่ายเงินสำเร็จ แล้วกดเสร็จสิ้น ระบบจะขึ้นหน้าแจ้ง การฝากเงินอยู่ระหว่างดำเนินการ รอระบบตรวจสอบประมาณ 1-5 นาที
6. ตรวจสอบยอดเงิน ไปที่เมนูการเงิน ในหน้าประวัติการทำธุรกรรม ให้กดฝากเงิน จะพบรายการจำนวนเงินฝากล่าสุดโชว์ขึ้นมา ให้กดตรงในส่วนตรงยอดเงินที่ฝากนั้น เพื่อดูรายละเอียด รายละเอียดธุรกรรมฝากเงินจะแสดงขึ้นมา
เราสามารถไปตรวจเช็คทางอีเมลได้ว่า การฝากเงินสำเร็จหรือยัง โดยปกติ หากมีเงินเข้าบัญชีเทรดแล้ว จะมีอีเมล inbox เข้ามา ตัวอย่าง FBS ส่ง inbox เข้ามาทางอีเมล แจ้งว่า คุณได้ฝากเงิน 3,000 บาทเข้าบัญชีเทรดแล้ว ทีมงานได้ตรวจสอบสลิปการโอนเงินพบว่า ใช้เวลาไม่ถึงนาที เงินก็เข้าแล้วครับ
ตัวอย่างเงินเข้าพอร์ตในแพลตฟอร์ม Trade MT5 แล้วมีโบนัส 100%จากการฝาก โดยใช้เป็นเครดิต Margin ในการเทรดให้เรานั่นเอง